ถ้าไม่กล้าก็เงียบไปเลยได้ข่าวว่าตอนนี้จะมีศาลรัชดาอีกแล้วเนี่ย ไม่รู้คดีใคร แว่วมา โอ้ ผมก็ต้องไปนะเอกพี่ก็ต้องไปนะ ไม่ก็เขาก่อนเขาไป คนอัดไปฟ้องพระประแดงพี่ก็ต้องไปพระประแดง เออ ของคุณชัยวัฒน์รัชดาพี่ก็ต้องไปรัชดา ไอ้วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ของของของคุณชัยวัฒน์สารนนท์อ่า โอ้ยตอนนี้ฮะ แต่ได้ข่าวแว่วๆว่า มันจะมี ศาลพัทยาหรือศาล อะไรอ่ะ ศาลชั้นต้นก็ยกฟ้องใช่ไหมอุทธรณ์ก็ ยกฟ้องอีกคราวนี้แหละ พอยกฟ้องเสร็จทำไงต่อ ก็ จำเลยที่สองก็กลับมาเป็นโจทก์แล้วทีนี้เออจากจำเลยเป็นเป็นโจทก์ก็ฟ้องเลยครับ พอฟ้องเนี่ยเขาไม่ได้โดนแค่นี้นะ เขาเอาเรื่องไอ้นี้ด้วยเรื่อง เออมันไม่ใช่แค่ฟ้องกลับธรรมดานะจริงๆอ่า
ต้องเอามาตรงนี้หน่อย
อืมแต่มันไม่เห็นหรอกมันไกลอ่า มาดูว่า หลังจากอ่าหลังจากที่นั้นแล้วเกิดขึ้นไง ก็ จะโดน ก็คือไปฟ้องคุณเอ็มใช่ไหมปึ๊บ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 อ่า อ่าไปฟ้องคุณเอ็ม โอ้มันโหลดนาน อ่าเนี่ยที่ที่ไปฟ้องเข้ามาใช่ไหม มาตราอะไรต่างๆเสร็จแล้วพอแพ้ใช่ไหม อืมเขาก็มีนะเขาก็มีใช้วัตถุพยานใช้อะไรบ้าง รายการต่างๆนะไปอัดทงอัดเทปอะไรต่างๆแล้วก็ไปไล่ตรวจมาหมดแล้วนะ อืม ครับพอคราวนี้พอฟ้องแพ้เสร็จก็จะโดนฟ้องกลับ อ่า พอโดนฟ้องกลับ อุ้ยอะไรเนี่ยสร้างหลักฐานเท็จ อืม เราก็จะมีอันนี้ต่างๆเพื่อให้ความเป็นธรรมเนาะ อ่า มันก็จะมีรายการต่างๆนะโอ้โหรายการ เนาะคลิปเยอะ อ่าคือสรุปมีการโอ้ยอย่ากดหัวเราะสิครับ <laughs> แล้วมีการแจกเอกสารหน้าศาลเที่ยงวันทันเหตุการณ์ใช่ไหมฮะ อืมแล้วก็ดูหมด
ของคุณแตงโมค่ะวันนี้ศาลจังหวัดนนทบุรี
นะแล้วก็ดูซิเนี่ยอ่ะ
ค่ะ
ให้ดูนะ
ทีมที่ปรึกษาของคุณแม่ที่เดินทางมาศาล
คุณแม่เดินทางไปศาลคุณแม่คุณที่ปรึกษาคุณแม่ถืออะไรหรือเปล่า มีอันนี้คุณปอโรเบิร์ตมี
แม่
เขาบอกว่าแจกเอกสารหน้าศาลเราก็มานั่งไล่ดูซิมีใครถือเอกสารอะไรไหม อ่า ตัวเปล่าป่ะครับเนี่ยเดินจูงมือมามีเอกสารไหมเนี่ยมีอะไรในมีไหม ไม่มีที่เขาบอกเก็บเอกสารหน้าศาล
ขอโทษนะคุณแม่นะผมขอโทษนะ
อ่านี่นะครับ
ผมคิดคิดอย่างนั้นจริงๆตอนแรกผม
อืมไม่มีเอกสารนะ
ศาลกันแล้วกัน
อ่าที่เขาบอกว่ามีเอกสารเราเราไม่ได้ดูข่าวแต่ ของช่องสามช่องเดียวนะโอ้เรามีมีหลายช่องนี่นาทีเท่าไหร่ถึงนาทีเท่าไหร่
ผู้ชมครับไปตามกัน
อ่ามีแจกเอกสารหน้าศาลไหมนี่นี่นี่อันนี้ที่เอกสารที่เขาหาว่าแจกหน้าศาลอ่ะ
คือการตกลง
ผู้ชมครับผลสรุปจาก
สาเหตุที่แม่มาศาลในวันนี้นะ
มีลบออกจากหน่วยความจำนะครับ
เขาบอกว่าเอกสารนี้เป็นเอกสารหน้าศาล
กล้องบันทึกภาพหน้ารถ
ที่
แล้วก็ยังมีหลัก
จำเลยหนึ่งสองสามเป็นคนแจกแต่ปรากฏว่า เราไปนั่งไล่ดูแล้วอ่ะ มันไม่มีการแจกเอกสารเลยแจกเอกสารก็ต้องมี ดี เอ็น เอ ใช่ไหมครับตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจลายนิ้วมือ อ่า เพราะฉะนั้นเขาขายสร้างหลักฐานเท็จแล้วทีนี้ อ่า เราก็เก็บหมดแหละโอ้รายการอะไรต่างๆมันมีรายการอะไรต่างๆบ้างไล่ดูมีรายการต่างๆดูทุกกล้องนะครับ คืองานนี้ก็ต้องให้เป็นความเป็นธรรมนะครับ ให้ความเป็นธรรม คุณแซนช่วยไปหาคลิปมาหน่อยเลยครับว่ามีแจกเอกสารหน้าศาลจริงป่ะ อ่าจริงๆแพ้มาสองศาลแล้วนะ แต่นี่เป็นการฟ้องกลับถ้าหาคลิป เอ่อไม่มีใครแจกเอกสารหน้าศาลจริงไม่มีภาพถ่าย แจกเอกสารหน้าศาลจริงโอ้โหงานนี้ น่าเป็นห่วงนะครับเนี่ย ถามว่าผมเกี่ยวอะไรกับคดีนี้ ผมเป็นพยานครับ ผมเป็นคนหา ช่วยรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะฮะอะไรต่างๆนะ ก็แบบ โอ้โหแล้วก็ต้องมาถอดเทปเนี่ยถอดเทป ถอดเทปนะถอดเทป ถอดเทปอะไรต่างๆไว้พยานนะครับเราเป็นพยาน เป็นด้วย เราให้เราให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ นะ คลิปหน้าศาลอะไรทุกอย่างทุกอย่างว่ากันตามหลักฐานนะครับใครผิดว่ากันตามผิดใครถูกว่าเป็นตามถูก นะ ก็ อันนี้เฉพาะของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับส่วนของผมนะครับส่วนวันที่ยี่สิบสองนี่ผมไม่ทราบนะครับ วันที่ยี่สิบสองแล้วแต่คุณอัดนะครับ โอเคอันนี้ผมมาเรียนเดี๋ยวคุณเอก จะเดี๋ยว ถ้ามันมีอีกทีต้องให้พี่เอกสอนนะเดี๋ยวลา เอฟ ซี ก่อนนะครับคุณเอก คุณคุณเอกเมื่อคืนไม่ได้นอนหรอก โอ้โหนั่งทำฮะ สองคืนแล้วให้เป็นกำลังใจหน่อยนะครับสงกงสงกรานต์ไม่ได้ ต่างคนต่างทำงานกัน อืมขอบคุณนะครับ โอเคสู้ๆครับสวัสดีครับ เอฟ ซี บอก เอฟ ซี อันนี้ อะไรนะหมดสงกรานต์แล้วนะครับ หมดสงกรานต์แล้วนะครับเราเออแล้วก็ไอไออัยการอะไรนะไออวตาร ไอไอชัยพลไวโอ ผม บล็อกเพราะว่า อะไรแต่ว่าลบเม้นผมไม่ได้เม้นนะผมยังมีเม้นเก็บไว้ในเดี๋ยวผมเอาเม้นมาโพสต์คือไงอ่ะมันยังเวลาเห่าอ่ะมันยังโชว์ตัว ไอหมาที่ไป แบบเห่าแล้ว หลบอยู่หลังประตูแล้วไปเห่าในห้องอย่างเงี้ยไอ้นี้เราไม่นั่นน่ะ บอกแล้วไงใครจะมาเพจผม ถ้าเม้นกวนต้องเอาตัวจริงคุณมาเป็นเม้นโชว์โน่นโชว์นี่คุณอ้างว่าคุณมีความจริงคุณก็ต้องไปเป็นพิสูจน์บนศาลได้ ฮะชัยพรไบโอคุณพร้อมไหมล่ะคุณชัยคุณพร้อมจะมาศาลไหมคุณจะมาช่วยแซนไหมคุณมาช่วยกติกไหมถ้าคุณมาคุณจะไปติกคุณบอกไปเลยคุณเอาตัวจริง ความเห็นอะไรของต่างๆที่คุณน่ะคุณก็ต้องช่วยเขาด้วยนะ คุณต้องมา ศาลกับเขานะ เออ คุณไม่เอาตัวจริงมาแล้วคุณมาโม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 อ่ะไม่ต้องมาไม่ต้องมาพูดถึงผมมากอ่ะบอกแล้วไง ถ้าจะมาให้เม้นในเฟซผมอ่ะเอาตัวจริงมานะแล้วก็คุณก็ต้อง สำหรับตัวจริงผมไม่บล็อกนะ แต่ถ้าเอาอวตารมากวนเนี่ยผม ผมบล็อกนะ นะ มันลูกผู้ชายหน่อย อายแซนเขาบ้างไหมล่ะ เออแซนก็มีความกล้ามากกว่าเลยนะ เออน้องแซนก็น่ารักจะตายเนี่ยผมแซวกับเขาที่ผมไม่ได้อะไรเลยผม ชอบเขาบันเทิงนะผมนับถือเขานะเขาใจสู้นะนะเออเขามีอะไรเขาก็พูดตรงๆเม้นตรงๆไอ้อวตารทั้งหลาย นะ มีความเป็นชายยังไม่เท่าแซนเลยนะ ไอ้ตะขาบไอ้ตะขาบไอ้โปรไฟล์ตะขาบ ผมไม่ผมไม่ได้ลบเม้นนะ แต่ผมบล็อกแต่ตัวผมเองผมเห็นนะ ยังเก็บไว้เลยเดี๋ยวผมเอามาโพสต์ได้ผมจะผมจะลบผมจะนั่นทำไมผมเก็บไว้ขึ้นศาล อืม คุณแน่จริงคุณก็แสดงตัวสิไปสู้กันในศาลดิเนาะมา support ฝ่ายโน้นเขาหน่อยทฤษฎีเยอะแยะนะทั้งหลายอ่ะกี่คนอวตารสามสี่คนอ่ะ มาถึงเวลาคุณมาให้กำลังใจเขาปะล่ะ ฮะยี่สิบเอ็ดเมษายนน่ะ มาให้กำลังใจคุณแซนก็หน่อยยี่สิบสองเมษายนน่ะคุณอัดก็จะไปโรงพักแล้วอ่ะ คุณก็ไอ้พวกที่แบบอะไรนะที่มาออกความเห็นดีๆใช่ไหม เออสามสี่ตัวนั่นน่ะ ออกมาให้กำลังใจ คนบนเรือหน่อยสิเวลาเขาขึ้นศาลคุณก็มาให้กำลังใจเขามาเป็นพยานให้เขา อย่ามาเก่งเกรียนคีย์บอร์ด แต่ไม่ลงตัวจริงอ่ะ จะมาบอกว่าแหมมาบอกว่าหมอใจบางเออมึงมาเจอกูที่กูบางที่ไหนล่ะ เออ กาป่ะล่ะ นะ ไปแล้วเดี๋ยวไปทำงานต่อแล้ว อย่าให้ขุดอวตารนะเขาก่อนขุดไปคนหนึ่งแล้วนะมีคนหนึ่งนะเขาก่อนนะที่แม่งแบบทำโปรไฟล์ท่องเที่ยวซะดีเลยโอ้โหแต่สองวันมานั่ง make โปรไฟล์ <laughs> สองคืนเอาคุณเอกสวัสดีนะครับ เดี๋ยวไปแล้วครับผมผมก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เอฟ ซี ผมไปทำงานต่อแล้ว นะวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนอย่าลืมให้กำลังใจ นะครับให้คุณแซนด้วยให้เขา ไปศาลหน่อยเนาะผมคราวก่อนก็เลื่อนมาทีหนึ่งแล้วผมต้องมาลางงลางาน โอ้ยลาแล้วก็ไม่ไปผมอุตส่าห์เตรียมปิ๊บไว้แล้วนะเนี่ย เดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดผม ใส่ท้ายรถนะถ้าคุณแซนมาเนี่ยเดี๋ยวผม ใส่ปิ๊บเลยนะโอเคไหม แต่ถ้าคุณแซนไม่มานี่ก็ไม่รู้จะพูดไงนะเนี่ยสองงานแล้วนะเนี่ย อืมคุณจะมาบอกว่าไม่ให้ค่าไม่ได้นะ ไอ้คลิปที่คุณบอกไม่ให้ค่าเนี่ยเดี๋ยวคุณชัยวัฒน์เขาไป ค้านการประกันตัวขึ้นมาว่าไงเนี่ยอ่า นะไปไปบอกว่าไม่ให้ค่าไม่ได้ต้องให้ค่าหน่อย เนี่ยสงกรานต์แล้วนะเนี่ยเที่ยวจนพอแล้วนะเนี่ย ที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนอย่าลืม อย่าลืมมาขึ้นศาลนะครับตั้งนาฬิกาปลุกไว้ นะ ศาลนนท์นะศาลนนท์ แต่ของคุณอัดนั่นไอ้เนี่ยนะอะไรนะพระประแดงเนี่ยเลื่อน <laughs> มาให้ถูกด้วยนะได้ข่าวว่าตอนนี้จะมีศาลรัชดาอีกนะเนี่ย ไม่รู้คดีใคร แว่วมา โอ้ ผมก็ต้องไปนะเอกพี่ก็ต้องไปนะ ไม่ก็เข้าก่อนเขาไป คนอัดไปฟ้องพระประแดงพี่ก็ต้องไปพระประแดง เออ ของคุณชัยวัฒน์รัชดาพี่ก็ต้องไปรัชดา ไอ้วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ของของของคุณชัยวัฒน์สารนนท์อ่า โอ้ยตอนนี้ฮะ
ที่ไม่ขาย
แต่ได้ข่าวแว่วๆว่า มันจะมี ศาลพัทยาหรือศาล อะไรอะ จังหวัดอะไรใหญ่จังหวัดอะไรนะอยู่อยู่ที่มีกว้านกว้านพะเยานี่จังหวัดอะไร พะเยาใช่ไหม ไม่ใช่เชียงรายเนาะ
ไม่ใช่
เอาเขามีจังหวัดเชียงรายคือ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 เขาบอกว่าถ้าถ้าเป็นการหมิ่นประมาททาง ทางทางสื่อเนี่ย ถ้าเกิดว่าเจ้าทุกข์เขาอยู่ อยู่ที่เขารับฟังที่จังหวัดไหนเขาก็สามารถแจ้งความที่จังหวัดนั้นได้ โอ้ยยังไงก็ เห็นใจพยานหน่อยนะครับอืม บางทีแล้วแล้วบางทีจำบางทีอะไรนะพยานไปรอแล้วจำเลยไม่ไป ผมพระประแดงกับนนทบุรีมาทีนึงแล้วขอความกรุณานะเชียงลงเชียงรายไม่เอานะ <laughs> สงสาร สงสารสงสารพยานหน่อย นะ ขี้เกียจไป <laughs> ได้ข่าวแว่วๆเออถ้าเบื่อ ถ้าเบื่อศาล นนท์ก็เปลี่ยนเป็น อะไรนะมีนบุรีหรือว่าอะไรใกล้ๆหน่อยนะในกรุงเทพเนาะ แต่ว่า โอ้โหแต่เชียงรายนี่ แล้วพยานจะไปก่อนนะเนี่ยถึงเวลาคนมีตังค์เขาจ้างทนายไปเขาก็เลื่อนไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาเลื่อนเราก็ไปรอที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยผม แลกเวรไปแล้ว เหนื่อยเนี่ยเป็นพยานเนี่ย เป็นพยานไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ อืมถ้าพูดผิดก็เนาะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเอกสารเราต้องเป๊ะ อืมผิดไม่ได้นะเนี่ยพยานเท็จติดคุกเจ็ดปีแล้วเนี่ย อืม นะ อวตารทั้งหลายอะปากดีอะกล้ามาเป็นพยานป่ะฮะ ถ้าไม่กล้าก็เงียบไปเลย